ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีไปยัง FC ผู้ติดตามรวมไปถึงอาจารย์ทุกสุ่มทุกค่ายสุผู้สุคนนะครับผม กับพ่อกันอีกคือเก่าในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ พ่อกับผมหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ กับพ่อกันคลิปนี้ย่ามแรงๆนะครับผมกำลังเลิกงานมานะครับ มากอ่ะเขามาเบิ่งนกนะครับผม คือเก่าล่ะครับ คนมักนกไปใส่บ่ได้ดอกครับก็มาเบิ่งนกกะสิ มื้อนี้ก็สิมีการย้ายกรงนะครับ สิย้ายกรงเปลี่ยนกรงให้ใหม่นะครับ สิเป็นตัวใดก็ติดตามเบิ่งนะครับผมว่าผมสิย้ายตัวใดขึ้นกรงใบนี้นะครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมบรรยากาศดีนะครับมื้อนี้ โอ้ยทีมงานใดไปต่อนกก็คือสิได้กำขากันเด้อผมว่าบรรยากาศดีอยู่นะครับผม แต่ผมบ่ได้ต่อนะครับ ก็เขามาเบิ่งนกนะครับผม นะครับ ก็มาเบิ่งนก ให้เหยื่อให้น้ำนกไปเป็นบางตัวแล้วนะครับผม บัดนี้ก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปทางในนะครับผมสิเข้าไปเบิ่งนกทางในแล้วก็สิเปลี่ยนกรงนะครับเพื่อสิขึ้นกรงใบนี้นะครับผม ใส่อาหารไว้แล้วนะครับยังแต่น้ำนะครับผม กาสิพาท่านผู้ชมเข้าไปทางในนะครับผมไปกะเบิ่งนกคือเก่านะครับ หมองช่ำนกผมอีกหมองหนึงนะครับผม สวยงามเลยครับผมบรรยากาศยามมื้อแลง มืดอยู่นะครับครึ้มอยู่แต่บ่ตกนะครับ เหมาะกับสิใส่นกอยู่นะครับผุนเห็นบ่พี่น้อง ครึ้มอยู่ แต่บ่ตกดอกครับแนมเบิง กาให้เขาให้น้ำไปแน่แล้วนะครับผมเป็นบางตัวนะครับ แต่หลายคือเก่าล่ะครับ เนี่ยคนมักนกเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม เชลยที่คัดมานะครับ ก็มีขันเนี่ยเป็นบางตัวแล้วนะครับผม บ่ว่าสิเป็นเชลยเจ้าลอย เชลยกวนอูจูเนียร์เชลยเพชรปากช่อง อยู่น้ำกันเบิดนี่แหละครับผม นี่นะครับ กสิมีหนึ่งในนี่แหละครับผม ที่จะได้เปลี่ยนกรงให้เพื่อนนะครับ เลี้ยงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะหรือพี่น้องว่าจังใดนะครับผม มักขาดมาแล้วถือใจแล้วก็นำมาเลี้ยงล่ะครับ แต่ว่าสิเป็นหรือบ่เป็นนั่นบ่ฮู้เด้พี่น้อง นกสิเป็นตัวหนึ่งนี่ก็โอ้ ยากพอสมควรเลยครับ นะครับผม ก็สิมีหนึ่งในนี่แหละครับจะได้ขึ้นกรงตัวนี้ไหมนะครับสิเปลี่ยนกรงให้เพิ่นนะครับผม ครับ หลายอยู่นะครับผม นี่แหละครับผม สิได้เข่ากรงใบนี้นะครับ นี่นะครับ สีง่ายให้เพิ่นอยู่กรงใหม่กรงดีขึ้นนะครับผม กะ เฮ็ดดีพอสมควรนะครับนกตัวนี้ ก็เป็นเชลยกวนอูจูเนียร์นะครับวันสงกรานต์นะครับผมถ้า FC หรือท่านผู้ชมหรืออาจารย์หลายๆท่านผู้ติดตามหลายๆคนที่ได้เบิ่งกะสิฮู้นะครับผมว่านกตัวนี้ เป็นนกแบบไหนนะครับผม เดี๋ยวสินำออกมานะครับผมเพื่อสิย้ายกรงให้เพื่อนเลยนะครับ ติดตามรับชมนะครับผม นี่นะครับผม ตัวที่ผมว่านะครับผมเป็นเชลยกวนอูจูเนียร์นะครับผม แต้มที่44นะครับตัวนี้ คารมดีพอสมควรนะครับผมคู่อ่างสับอ่างนะครับ แล้วก็มีคู่อ่าง5-6 ค่ำนี่แหละครับผม สีท้ายขนนะครับกระง่ายเพิ่นจากกรงนี่นะครับผม เนี่ย กรงนี่ตอนเอามาช่ำใหม่ๆนะครับผมให้เพิ่น กินเหยื่อกินหยางก่อนนะครับผมให้เพิ่นหลอดบัดที่นี่ก็ มีกรงว่างนะครับก็เลยเอา เพิ่นขึ้นนะครับผม บ่ทันสมบูรณ์นะครับผมนกนี่ นี่นะครับ เชลยที่44นะครับผมของกวนอูจูเนียร์นะครับ นี่นะครับผม แต่ว่ากินข้าวกินน้ำกินเหยื่อแล้วก็มีเสียงขันออกมาให้เบิ้งแล้วนะครับผม นี่นะครับก็สิได้อยู่กรงไม้นะครับพี่น้อง ย่างน้ำได้พี่น้องบ่ท่านได้ใส่อาหารไว้เบิดแล้วนะครับ นี่นะครับผม ก็มักแล้วถือใจแล้ว ก็ต้องเลี้ยงเพิ่นล่ะเนาะครับเนาะพี่น้องนี่นะครับ แต้มที่44นะครับผม เป็นบ่เป็นบ่ฮู้ล่ะครับตัวนี้เพราะว่า มักแล้วนะครับผม มักวิธีการเฮ็ดของเขานะครับ สู่นกดีนะครับผม นี่นะครับ แต้มที่44เฉลยวันสงกรานต์นะครับผมก็ตั้งชื่อไว้แล้วนะครับผมเจ้าสงกรานต์นะครับตัวนี้ นี่นะครับ ท้ายๆขนนะครับผม นะครับ กินเหยื่อกินหยังเรียบร้อยแล้วนะครับผม กันนาซี แต่อยู่น้ำกันโดนอยู่นะครับ ถ้าผมมีหยังผิดพลาดนะครับผม นี่นะครับเจ้าสงกรานต์นะครับผมเฉลยแต้มที่44ของกวนอูจูเนียร์นะครับก็ได้ ย้ายบ้านใหม่นะครับผมได้อยู่หลังใหม่นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ก็ค้ำแล้วพี่น้องก็เอาขึ้นกงแล้วนะครับนั่นแหละครับเพิ่น นะครับ ก็หลายโตนะครับผมนกนี่ ก็มีทั้งใหม่มีทั้งเก่านะครับผม ส่วนหลายก็ คัดมาแล้วนะครับ วันนี้ก็ว่างหลายได้ครับโกงผุน เมื่อท่านมีเวลาไปหา คัดเฉลยนะครับผม ครับ นี่อีกหม่องหนึงนะครับผม สิมีนกช้ำอยู่สองหม่องนะครับ บัดนี้ผมก็สิขออนุญาตให้อาหารนกนะก่อนนะครับผมโอ้ใส่เวลาโดนเลยครับผมให้เป็นบางตัวมาแล้วนะครับเหลือในนี่ทั้งเบิดนะครับบ่ท่านได้เบิ่งนะครับผม ก็ให้แต่ตัวที่เพิ่นเปลี่ยนกรงนะครับเจ้าวันสงกรานต์นั่นนะครับผม ก็สิเบิ่งแล้วครับบัดนี้ตัวใดเป็นจังใดแน่ มีน้ำมีอาหารบ่ตัวใด สุขภาพเขานะครับผมดีบ่ ตาแดงตาเปียกตาแฉะบอหรือจังใดนะครับก็สิได้เบิ่งต่อไปนะครับผม มักนะครับผมมักแล้วก็ต้องเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็ต้องดูแลเขานะครับผม ถ้าบ่มักก็คือปล่อยนะครับ ผม เดี๋ยวสิขออนุญาตให้น้ำให้อาหารนก ที่เหลือนี่นะครับผมทางพุ่นให้มาเบิดแล้วนะครับเหลืออยู่หม่องนี้นะครับผมเดี๋ยวจะคอยติดตามกันต่อไปนะครับ ค่ำแล้วพี่น้องแล้วแล้วนะครับผม ให้แล้วเบิดแล้วนะครับค่ำพอดีนะครับ ค่ำแล้วนะครับผมบัดนี้ก็ สิได้ขึ้นไปข้างเทิงแล้วครับผม ให้เรียบร้อยนะครับหม่องนี้นะครับผม ก็ค่ำมืดพอดีนะครับผมพี่น้องโอ้ ก็เอาการอยู่นะครับผมให้อาหารให้น้ำแต่ละเทือนะครับผม ก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมย่าน FC ย่านผู้ติดตาม ย่านอาจารย์หลายๆท่าน คือฮอดนะครับผมก็เฮ็ดคลิปให้ เบิ่งนะครับผม ไปใส่มาใส่กันยากนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อๆไปครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม